สวัสดีค่ะ วันนี้ก็มาพบกับช่อง New New Eat Food นะคะ วันนี้ก็จะมาชวนทำขนมทำง่ายๆ ส่วนผสมไม่เยอะ อุปกรณ์ก็ไม่เยอะค่ะ มีแค่กระทะใบเดียวก็สามารถทำได้ค่ะ เรามาดูส่วนผสมที่เราต้องเตรียมกันเลยค่ะ ก็จะมีขนมปัง น้ำตาล เนยสด นมสดนะคะ เรามาเริ่มต้นทำขนมปังกรอบคาราเมลกันเลยค่ะ เริ่มต้นกันด้วยที่เราใช้ขนมปังแบบนี้ค่ะ เจ็ดแผ่นค่ะ จากนั้นค่ะ ทำการค่อยๆหั่นขนมปังนะคะ ค่อยๆสไลด์หั่นแบบนี้เลยค่ะ พอเราหั่นขนมปังแบบนี้นะคะ เราก็ตัดเป็นชิ้นขนาดตามชอบได้เลยค่ะ นี่นะคะ ก็จะได้ชิ้นประมาณนี้ค่ะ จากนั้นค่ะ หลังจากเราหั่นขนมปังเสร็จเรียบร้อยแล้ว ก็จะได้ประมาณนี้ค่ะ เราก็จะไปตั้งกระทะค่ะ ใช้ไฟอ่อนในการคั่วขนมปังให้กรอบนะคะ เทขนมปังลงไป ค่อยๆคั่วไปแบบนี้ค่ะ จนเขากรอบทั่วทั้งชิ้นนะคะ อันนี้ก็จะใช้เวลาสักเล็กน้อยค่ะในการคั่วขนมปังค่ะ พอเขากรอบทั่วทั้งชิ้นแล้วนะคะ เราก็จะให้ฟังเสียงแบบนี้ค่ะ เสียงขนมปังกรอบก็จะดังแบบนี้ค่ะ นี่พอได้ขนมปังกรอบเสร็จเรียบร้อยแล้ว เราก็จะพักไว้ก่อนค่ะ เรามาทำส่วนของคาราเมลกันก่อนค่ะ เราใช้น้ำตาลครึ่งถ้วยตวงแบบนี้ค่ะ หลังจากนั้นเราก็จะใช้ไฟอ่อนค่ะ ผัดจนน้ำตาลเขาละลายหมดเลยนะคะ นี่ค่ะ พอน้ำตาลเขาละลายหมดก็จะเป็นสีน้ำตาลอ่อนๆแบบนี้ค่ะ จากนั้นค่ะ เราก็จะใส่เนยสดเค็มลงไป สี่ช้อนโต๊ะ จะเป็นเนยสดจืดก็ได้ มาการีนก็ได้นะคะ หรือถ้าไม่มีจริงๆก็อาจจะเป็นน้ำมันก็ได้ค่ะ แต่ว่าถ้าใส่เนยจะอร่อยกว่าค่ะ จากนั้นคนจนเนยเขาละลายหมดเลยนะคะ นี่ค่ะ พอเนยเขาละลายหมดเสร็จเรียบร้อยแล้ว เราก็จะใส่นมสดลงไปเลยค่ะ หนึ่งช้อนโต๊ะ พอใส่เนยสดลงไปแบบนี้ คนจนนมผสมกับคาราเมลเข้ากันดีนะคะ นี่ค่ะ พอเขาเข้ากันดีประมาณนี้ค่ะ เราก็จะใส่ขนมปังกรอบของเราลงไปเลยค่ะ จากนั้นทำการคลุกเคล้าให้คาราเมลกับขนมปังกรอบนะคะ เขาผสมเข้ากันดีค่ะ ตอน ตอนที่คลุกเคล้านี้เราก็เปิดไฟอ่อนอยู่นะคะ เพราะว่าคลุกไปด้วยแบบนี้ค่ะ คาราเมลเขาก็จะได้แห้งไปด้วยค่ะ พอเขาผสมเข้ากันดีก็จะประมาณนี้ค่ะ จากนั้นทำการปิดไฟได้เลยค่ะ พอปิดไฟเสร็จเรียบร้อยแล้ว เราก็จะนำขนมปังกรอบคาราเมลของเราค่ะ เทใส่ถาดแบบนี้เลยค่ะ หลังจากนั้นค่ะ เราก็ค่อยๆเกลี่ยเขาให้เขาคลายความร้อนก่อนนะคะ แล้วก็ชิ้นไหนที่ติดกันเราก็แกะออกจากกันด้วยนะคะ นี่ค่ะ ให้เขาคลายความร้อนเสร็จเรียบร้อยแล้ว เราก็นำไปเสิร์ฟได้เลยค่ะ นี่นะคะก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยค่ะ ขนมปังกรอบคาราเมลค่ะ ท้ายคลิปนะคะ ก็จะเป็นการคำนวณต้นทุนโดยประมาณเช่นเคยค่ะ ขอบคุณที่ติดตามรับชมนะคะ